Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีครับผมนายภัทรพลแซ่วานนะคะชื่อเล่นชื่อแงะนะคะหรือว่าที่ คนรู้จักก็คือแพนเค้กนะคะ อีกหนึ่งชื่อคือขนมบ้าบิ่นนะคะง่ายๆนะคะ เรียนอยู่ชั้นม.6 นะคะทับ2ค่ะเลขที่7ค่ะอยู่โรงเรียนป่าไม้อยู่ที่4ค่ะ เออ อะไรนะ <laughs> สิ่งที่ชอบนะคะหรือว่ามาทำความรู้จักกับ ตัวฉันเองนะคะ หนึ่งนะคะชอบกิน พวกแบบของทอด หรือว่าของไอ้สมมติจะกินของทอดมากกว่า ชอบกินของทอดของนึ่งก็ชอบนะคะ ของย่างค่ะของย่างนี่ยิ่งชอบเลยส้มตำแบบของโปรดอันนี้พวกนี้ชอบกินมากแบบเผ็ดๆเวอร์ๆเนี่ยค่ะ ของดื่มนะคะก็จะเช่นว่า นมเย็นหรือว่าจะเป็น ชาไข่มุกหรือว่าไม่งั้นก็จะเป็น พวกแบบน้ำส้มหรือน้ำอัดลมต่างๆนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่ชอบคือ ดอกไม้ที่ชอบนะคะจะเป็นดอก ดอกอัญชันค่ะ เพราะว่าชอบดอกอัญชันเพราะว่าสีม่วงแบบ สวยดีแล้วก็สามารถเอามาทำเป็นขนมได้นะคะก็เหมือนกับตัวเรานะคะสีสดใสค่ะแต่มันก็มีวันที่เจือจางลงไปได้ค่ะ ส่วน อะไรนะคะ สีที่ชอบก็คือสีม่วงหรือว่าสีแดงสีที่แบบแจ๊ดมากๆนะคะ ง่ายๆแล้วก็ตัวเราตัวคือไม่ได้ชอบผู้หญิงค่ะชอบผู้ชายนะคะ ไม่ได้ชอบผู้หญิงแต่ชอบผู้ชายค่ะ ผู้ชายในสเปคหรอคะที่แบบ มีหนวดนิดนึงมี แบบมีเคราวนึงแบบหน้าเข้มๆตาแบบ โตขนตายาวๆแบบดูแบบ โดนแบบคมๆอย่างนี้ค่ะเจ้าผู้ชายมีแบบมีหน้าอกแบบ มีซิกแพคกันเนื้อแบบแน่นเพราะว่าเวลาจับกอดแล้วแบบรู้สึกอดแบบอบอุ่นดีนะคะ รู้สึกแบบสบายแล้วเวลาเขาช่วยเราก็เขาสามารถช่วยเราได้ค่ะ และอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนในห้องนะคะจะเป็นอยู่เป็นแก๊ง ค่ะในห้องนะคะจะมี32คนค่ะผู้ชาย14ผู้หญิง18ค่ะ ส่วน หนูจะอยู่จะเป็นแก๊งนะคะในห้องจะมีแบบเป็นแก๊งค่ะพวกหนูจะอยู่เป็นแก๊งเด็กนะคะจำนวน10คนค่ะกระเทย3ค่ะชะนี7นะคะ ก็จะแบบ แต่ละคนก็แบบมีความแตกต่างของแต่ละคนแบบบองบองติดติดตองแบบไม่ค่อยเต็มค่ะแบบพุ่มมากแบบอยู่ตั้งแต่อาคารตึก4ชั้นนะคะ ผู้เสียงดังมาถึงโรงอาหารนะคะอยู่ห่างไกลมากซึ่งแบบแก๊งเราไปถึงไหนก็แบบเสียงดังถึงนั่นเลยจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เกียจเรียนมากไม่อยากเรียนตื่นสาย <laughs> ไม่ชอบเรียนหนังสืออะแต่ชอบแบบ ทำชุด ชอบเต้น ชอบเล่นแบบกีฬาก็เช่นชอบเล่นกีฬาเช่นแบบวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็ชอบการเต้นมากๆแต่นั้นเรื่องหนังสือไม่ได้เรื่องจ้ะไม่ชอบเรียนหนังสือเลยเวลาครูบอกอะไรก็แบบไม่รู้เรื่องแล้วก็เวลาเรียนก็แบบจะชอบหลับในห้องเรียนเราแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องการเรียนค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าขี้เกียจเรียนเราไม่ชอบอะตอนเรียนไง แต่วิชาที่ไม่ชอบคือ ง่ายๆคือเกือบทุกวิชาเลยนะ แต่วิชาที่ชอบคือวิชา พละเนี่ยนะคะ <laughs> สบายดีนะคะเพราะเราเล่นกีฬาเป็นพื้นฐานเรากีฬาเราก็ได้ค่ะเราก็เลยชอบ แต่เอาง่ายๆคือไม่ชอบเรียนเนี่ยค่ะทุกวิชาเลย เราเลื่อนเรียนใส่วิคณิตแต่ใส่วิคณิตคือเราเลื่อนเรียนไง ตามเพื่อนจ้าเรียนใส่วิคณิตพอเราตามเพื่อนมา เราก็ไม่รู้แหละเพื่อนลงเราก็ลงตามแต่พอได้มาปุ๊บโอ้ยไม่ไหวค่ะเรียนไม่รู้เรื่องแต่ก็เรียนไปเหอะ เรียนให้จบ แต่ง่ายๆตอนนี้คือ ศูนย์รอเต็มจ้า ศูนย์รอนี่คือแบบเรียนแบบปื๊ดลงล่างค่ะ โอเคนะคะแบบคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะ แนะนำตัวก็ประมาณนี้ค่ะ ขอลาไปนะคะสวัสดีค่ะ